สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เพชรบอนไซไม้จิ๋วพาท่านผู้ชมมาดู มะสังดัดนะครับ เป็นมะสังเพาะเมล็ด ซึ่ง ทำเป็นทรงไม้จิ๋วที่ผมได้ลองเข้าลวดไว้นะครับ ฝึกทำนะครับ หลังจากที่ ปลูกไว้นาน แล้วก็รอให้เขา แตกกิ่งออกมาสมบูรณ์ แล้วก็ เข้าลวดลองดัดดูนะครับ ลายลวดก็ อาจจะ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ยังเป็นมือใหม่หัด ทำอยู่ ยังเข้าลวดยังไม่ ได้ละเอียดเท่าไหร่ แรกๆก็คงไม่สวย ก็จะ พัฒนาลอง ฝึกต่อไปนะครับ ว่าการเข้าลวด จะ ทำให้ดีกว่านี้นะครับ ครั้งแรกก็ยังลองฝึกดู ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ สำหรับมะสัง ก็เป็น ไม้ต้นใหญ่ แต่สามารถที่จะย่อส่วนลงมาทำเป็นไม้จิ๋วๆได้ ซึ่งมะสังเป็นไม้ที่ ใบไม่ค่อยใหญ่ใบเล็กนะครับ ซึ่งส่วนมาก คนก็นิยมเอามา ทำเป็นไม้ดัดกัน ครับก็จะได้ทรงสวยๆนะครับสำหรับมะสัง สำหรับมือใหม่ก็ลอง หัดทำดูนะครับ ลองหัดเข้าลวดดู สำหรับเพชรบอนไซก็กำลังฝึก การเข้าลวด ครับสำหรับคลิปนี้เพชรบอนไซก็ ขอ จบลงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ฝากท่านผู้ชม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คลิปต่อไปผมก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ สวัสดีครับ